สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่มดชัชชุมาค่ะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านพื้นดวงของหนุ่มราศีกุมนะคะ หนุ่มราศีกุม ผู้ชายที่เกิด สิบหก กุมภาพันธ์ ถึง สิบห้า มีนาคมค่ะ ก่อนจะไปฟังกันนะคะ อย่าลืมกดติดตามหรือ Subscribe ให้ช่องแม่มดชัชชุมาด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่กำลังทำความรู้จักศึกษาดูใจหรือทำงานร่วมกับหนุ่มราศีกุมก็มาฟังกันได้ค่ะ หนุ่มราศีกุม คุณเป็นคนที่มีความคิดสูงเกินอายุ จึงดูเหมือนว่าเป็นคนแก่เกินวัย และเป็นผู้ใหญ่เกินตัว ชายราศีนี้เกิดมาชีวิตจะต้องดิ้นรนต่อสู้ เพราะว่าชะตาบ่งชัดมากนะคะ เป็นดวงนักสู้ ดวงชีวิตของคุณเนี่ยกว่าจะได้อะไรสักอย่างเนี่ยหืดขึ้นคอเสมอเลย อีกอย่างหนึ่งคุณก็ยังเป็นคนมีความช่างกังวล มีความวิตกจริตง่ายๆด้วยนะคะ ราศีเนี้ยจะมีความเครียดง่ายกว่าหนุ่มราศีอื่นๆ ต้องพยายามฝึกจิตฝึกใจฝึกสมาธิไม่ให้ระดับจิตใจตกลงไป พักได้พักนะคะ ผู้ชายอย่างคุณเป็นคนที่คิดถึงอนาคตมองการไกลได้แบบไกลมากด้วยนะคะ คือมีความฝันที่ดีนั่นแหละฝันไกล คุณจึงเป็นคนที่มีการวางแผนเสมอในการดำเนินชีวิต บุคลิกนะคะ ก็เป็นคนเงียบขรึม แล้วก็บางทีเป็นคนเงียบขรึมเงียบกริบไปเลยนะคะ แต่หากว่าจะพูดขึ้นมานะคะ เรื่องที่รู้เรื่องที่ถนัดสนใจแหละ พูดไม่หยุดเหมือนกันนะคะด้วยความที่คุณเป็นคนมีความกังวลคิดมากเนี่ย สิ่งเหล่านี้ทำให้คุณพลาดโอกาสทองในชีวิตไปหลายหน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน การลงทุน โชคลาภก็ตามนะคะ คุณควรทบทวนชีวิตเนี่ยไม่ให้มันตึงหรือฝืดมากเกินไป ปรับชีวิตให้มันมองบวกขึ้นนะคะ มันจะได้เป็นชีวิตที่สดใสแล้วก็ลงตัว balance ชีวิตให้ดีขึ้นค่ะเส้นทางชีวิตในโลกการงานของหนุ่มราศีกุม เพราะความเป็นคนที่ช่างลังเล ไม่ค่อยกล้าตัดสินใจ จึงไม่ค่อยได้หัวใจลูกน้องมาภักดีเท่าไหร่ คุณจะเป็นคนที่ทำงานตามรูปแบบที่ยึดติดเกินไป จะไม่ทันสถานการณ์ในหลายๆครั้ง เมื่อชีวิตของคุณกำลังก้าวหน้า ผู้ชายราศีนี้ก็มักจะเป็นคนกลัวเสียฟอร์ม หากว่าต้องไปเข้าไปพบไปง้อขอความช่วยเหลือขอความแนะนำจากใคร อันเนี้ยเป็นความคิดที่ไม่ถูกต้องนะคะ เราไม่ได้เสียหน้าหรอกไปขอความรู้เขา เพราะว่าการทำงานเนี่ยจะต้องมีผู้ที่เชี่ยวชาญกว่าเราเนี่ยมาช่วยแนะนำ แล้วก็ยังต้องมีผู้ใหญ่เนี่ยมาคอยอุ้มชู การเดินทางไปสู่เป้าหมายเนี่ยถึงจะไม่เดียวดายไม่เหงาตายจริงไหมคะ ชีวิตการงานของคุณ หากว่ารับราชการหรือรับจ้างบริหารองค์กร คุณอาจจะเป็นคนที่จนหน่อยนะคะ เพราะว่าคุณเนี่ยรักษาประโยชน์ให้องค์กรให้คนอื่นรวยได้อย่างดี มากกว่ารักษาผลประโยชน์ให้ตัวเองนะสิ งานในชีวิตราชการนะคะ อย่างไรก็ตาม จะต้องสร้างบารมี ต้องเป็นสายเปย์บ้าง อุดหนุน สนับสนุนลูกน้องบ้าง ชีวิตของคุณถึงจะมีความก้าวหน้าค่ะ อย่าพยายามไปจับผิดลูกน้อง บริวาร หรือหุ้นส่วนของการทำงานมากเกินไป เพราะว่ายิ่งพบยิ่งเจอปัญหาก็จะยิ่งเครียด แล้วก็เป็นประเด็นบาดหมางใจกันเปล่าๆหนุ่มราศีกุมหากว่าทำงานเกี่ยวกับธุรกิจการเงิน การติดต่อต่างประเทศ การท่องเที่ยว โรงแรม หรืออุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับการบริการจะดีมากนะคะ เพราะว่าคุณรู้พวกรายละเอียด ดีเทล ว่าจะต้องเสริมเติมบริการอะไรให้ลูกค้าประทับใจ แล้วก็เรื่องของการลงทุน ดวงชะตาของคุณในธุรกิจดังกล่าวก็จะมาแรงกว่าด้านอื่นๆด้วย คุณมีความเป็นนักวางแผนนะคะ นักให้รายละเอียด คุณสามารถใช้สมองส่วนนี้ ครีเอทีฟ สิ่งต่างๆที่เป็นดีเทลสร้างความประทับใจได้ดีมาก จะเห็นกันบ่อยๆว่าหนุ่มราศีกุมเนี่ยมักจะเป็นคนทำงานในแวดวงคนดัง วงการการเมืองด้วย วงการผู้มีชื่อเสียงนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเรื่องของการเมืองนะคะ ยิ่งระดับท้องถิ่นระดับชาติก็ได้นะคะ คุณจะเป็นคนที่เข้าไปลงลึกถึงปัญหาว่าเกิดปัญหาอะไรขึ้นและต้องการให้แก้ไขอย่างไร เรื่องการเมืองอย่างเงี้ย คุณจะสามารถทำได้ดีมีบทบาทเลยค่ะ มาถึงผู้หญิงในฝันของผู้ชายอย่างคุณบ้างนะคะ ด้วยความที่คุณหนุ่มราศีกุมนี่เป็นคนที่มีความระเบียบจัดมาก และเวลาเรื่องของตัวเองเนี่ยจะไม่ค่อยดูแลตัวเองเท่าไหร่ มุ่งแต่งาน เป็นคนขรึม ก็เลยจะแพ้ทางพวกสาวๆอ่อนหวาน ขี้อ้อน เจาะแจ๊ะเอาใจเก่งนะคะ สาวใด สาวๆคนไหนที่ฟังอยู่นะคะ อยากจะกระชากใจหนุ่มราศีกุมเนี่ย มาดูตัวเองก่อนเลยนะคะ ว่าเราเป็นคนเอาอกเอาใจเก่งหรือเปล่า ถ้าใช่เนี่ยคุณมาถูกทางแล้วล่ะ แต่ถ้าไม่ใช่เนี่ยต้องปรับปรุงปรับนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะมีปัญหาครอบครัวเกิดขึ้นทีหลังได้ หนุ่มราศีกุมชอบผู้หญิงที่มีน้ำใจนะคะ อบอ้อม เอื้ออาทรอะไรเงี้ย คือจะแบบแพ้ทางมาก แพ้ทางผู้หญิงที่มีความเป็นแม่แม่นะคะ คือถ้าเขาจะหาภรรยาคนหนึ่งน่ะ เขาอยากได้แบบแม่ของเขานะคะ ถ้าคบคบอยู่นี่ไปดูเลย ไปดูงานที่บ้านเลยว่าคุณแม่เขาเป็นยังไงนะคะ ผู้ชายราศีนี้ชอบผู้หญิงที่กล้าแสดงออกด้วยนะคะ และเป็นคนที่ไม่ซ้ำเติมยามเขาล้มลงนะคะ เวลาเขาทุกข์ท้อล้มอย่าซ้ำเติมเด็ดขาด ใครที่เผลอไปซ้ำเติมขึ้นมานะคะ ระวังนะคะ เกิดปัญหาร้าวรานใจอยากจะเลิกกันได้ง่ายๆเลยนะ ผู้หญิงในฝันตามพลังดวงชะตาค่ะ เป็นคนผิวขาวมากกว่าผิวเข้มๆ แต่ก็ไม่ต้องขาววิ้งก็ได้นะคะ แต่ว่าเออก็ดูดูมีออร่าอ่ะ แล้วก็จะชอบผู้หญิงที่มีความร่างเล็กกว่า แล้วก็มองเสน่ห์ที่ดวงตากับริมฝีปากสวยๆ ชอบผู้หญิงที่บุคลิกกระฉับกระเฉง เป็นกันเองกับคนรอบข้าง อายุมากกว่าหรือน้อยกว่าไม่เกี่ยวนะคะ แต่ว่าช่วงอายุเนี่ยห่างกันไม่เกินเจ็ดปี จึงจะอยู่กันได้แบบว่าดวงเกื้อกูลหนุนนำกันค่ะ ดวงความรักการพบคู่แท้ของหนุ่มราศีกุมนะคะ เขาจะเป็นคนที่วาดอนาคตมั่นคง มั่นคงก่อนจึงจะคิดเรื่องแต่งงาน แฟนๆของหนุ่มราศีกุมเนี่ยบางคนอาจจะเบื่อได้ เพราะว่านานเกินรอนะคะ อะไรจะมั่นคงนักหนาแทนที่จะ ค่อยๆเริ่มต้นสร้างชีวิตไปด้วยกัน อันนี้คุณผู้ชายราศีกุมก็ต้องมอง ต้องทบทวนนะคะ คุยกับแฟนคุณด้วยอย่าปล่อยให้เขารอนานเกินไปนะคะ แม้ว่าคุณจะเป็นคนชอบความชัดเจนนั่นแหละ แต่ว่าเรื่องแบบนี้ถ้าคุณชัดเจนอยู่ฝ่ายเดียวแต่ผู้หญิงเริ่มไม่ชัดเจนแล้วเนี่ยอันนี้เกิดปัญหานะคะ แต่ว่าชีวิตหลังแต่งงานนะคะ เมื่อคุณแต่งงานแล้วเนี่ย การที่คุณเคยแบบกินเที่ยวเล่นสนุกอ่ะ คุณจะหยุดเลยหรือเบาลงมากเพื่อครอบครัวนะคะ จะเป็นผู้ชายที่รักครอบครัวมาก หนุ่มราศีกุมนะคะ ช่วงอายุที่เขาอยากจะตั้งต้นแล้วก็เป็นเกณฑ์ที่ดีคือช่วง ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบสอง ปีนะคะ แต่งงานช่วงนี้ก็ดีลูกหลานร่ำรวยในอนาคต หรืออีกช่วงหนึ่งคือช่วง สามสิบห้าถึงสามสิบแปด ปี แต่งงานแล้วบั้นปลายก็สุขสบาย การงานมั่นคงร่ำรวยเช่นกันค่ะ หากแต่งงานก่อนอายุ ยี่สิบเจ็ด นะคะ มักจะพบปัญหาบ่อยๆ เพราะว่าเหนื่อยใจนะคะ คบไปแล้วสิ่งที่เราคิดตอนอายุก่อน ยี่สิบเจ็ด เนี่ย มันอาจจะไม่เหมือนสิ่งที่เราคิดตอนอายุเกิน สามสิบห้า สี่สิบ ก็ได้นะคะ จะมีความกดดันมีปัญหาขึ้นภายหลัง อ่ะ ทีนี้มาดูผู้หญิงที่เป็นคู่แท้ของหนุ่มราศีกุมบ้างนะคะ ตำราบอกว่าจะมีอักษรดังต่อไปนี้ผสมอยู่ด้วยก็คือ ออ่าง พอพาน รอเรือ ชอชิง สอเสือ วอแหวนค่ะ ถ้ามีอักษรอยู่นี้นะคะ จะเป็นคู่ที่เสริมดวงชะตากันอย่างมากค่ะ เอาล่ะ นี่คือพื้นดวงของหนุ่มราศีกุมนะคะ ถ้าใครที่รู้จักหนุ่มราศีกุมฟังแล้วตรงไม่ตรง ใช่ไม่ใช่ คอมเมนต์ขยายความบอกแม่มดชัชชุมาแล้วก็เพื่อนๆที่มาอ่านได้รู้ได้รับทราบด้วยกันด้วยนะคะ และถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ช่วยกันแชร์ไปให้หนุ่มราศีกุมได้ฟัง หรือว่าเพื่อนๆของคุณที่ติดต่อสานสัมพันธ์ หรือทำงานร่วมกับหนุ่มราศีกุมได้ฟังค่ะ จะได้เป็นประโยชน์ในการใช้ชีวิตร่วมกันนะคะ แล้วก็ถ้ายังไงฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ช่องแม่มดชัชชุมาด้วยค่ะ ยังมีเรื่องราวของราศีหนุ่มและสาวราศีอื่นๆให้ฟังอีกมากมายค่ะ